ครับ สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วกับนายตัวดี channel วันนี้ก็จะพาเข้าสวนทุเรียนนะดู การแต่งดอกทุเรียนอันเนี้ย แต่งไปแล้วไหมครับ แต่งไปแล้วเราก็จะได้ดอกประมาณนี้นะครับเราจะเว้น กิ่งหนึ่งก็จะไว้ไม่เท่าไหร่ครับ คลิปนี้ก็ ให้ดูทุเรียนที่เราทำการแต่งดอกไว้ช่อดอก เสร็จแล้วก็จะดูพาไปดูวิธีการผสมเกสรของทุเรียนในเวลากลางคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่ ตกแต่งแล้ว เขาจะไว้เป็นช่อเป็นพวงนะครับ เนี่ยเป็นช่อเป็นกระจุกเนี้ยนะครับ ไว้ไม่เยอะนะครับ แล้วเราไปดูต้น อื่นๆนะครับ นี่ คือ การทำทุเรียน เราจะไม่ไว้ดอกเยอะ พอไว้ดอกเยอะแล้วต้นทุเรียนเขาก็ จะมีการเสื่อมโทรมนะครับ มันก็ไม่ดีต่อ ทุเรียนของเรา เนี่ยอย่างนี้ยังไม่ได้แต่งนะยังไม่ได้แต่งช่อดอก เห็นไหมครับ เนี่ยด้านปลาย นี้ก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือทุเรียนที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ เห็นไหมครับดูความหนาแน่น ต้นนี้ยังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่แต่งกันแล้วดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นสวนทุเรียนเล็กๆนะครับ มีตกแต่ง บ้างเป็นบางต้นแต่โดยมากก็จะ ตกแต่งไปแล้วนะครับ ต้นนี้นี่ต้นนี้ที่เมื่อคลิปก่อนผมถ่ายให้ดูนะครับว่า มีตั้งแต่โคนกิ่งยันปลายนะครับอันนี้ก็เป็นการตกแต่งไปแล้ว นี่นะครับ นี่เราแต่งทั้งดอกทั้งใบแต่งคู่กันไปเลยทั้งใบอ่อนเขาเรียกว่าแขนงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราแต่งไปแล้วมั้ย ปลายกิ่งยังไม่เหลืออะไรมั้ย ปั๊บนี่วิธีการไว้ทุเรียนนะ ไว้เพื่อที่จะเขาจะบานนะครับเนี่ยดอกช่วงนี้จะบานนะครับ บานแล้วเราก็ทำการผสมเกสรก็ง่ายแล้วก็ทำผสมเกสรแค่ช่วงบริเวณนี้ มันก็ง่าย เห็นไหมครับ ต้นนี้มาคลิปที่แล้วกิ่งต้นนี้นะ จะมีตั้งแต่โคนกิ่งนี่ไปถึงปลายกิ่ง แล้วก็จะมีตรงกิ่งเล็กตรงนี้ก็จะมีดอกอยู่แต่เราเอาออกหมด เราไม่จำเป็นต้องไว้เยอะ ดูนะต้นนี้ ปริมาณดอกไว้แค่นี้พอครับเพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ ไว้มากไม่ได้ต้นมันจะโทรมจะทำให้ต้น ตายไว โอเคนะคลิปนี้แค่นี้ เดี๋ยวกลางคืน เราไปดูกันเนี่ยก่อนว่า จะผสมเกสรดอกทุเรียนยังไง เดี๋ยว เนี่ยพอไว้อย่างเงี้ย ไว้เป็นกระจุกเป็นช่อเป็นพวงใช่ไหมครับ มันก็จะบานเร็ว แล้วก็ดูแลได้เร็ว เห็นไหมเนี่ยตกแต่งแล้วมันก็ง่ายมันง่ายง่าย พ่นยาเวลาเราฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนนะแถวเนี้ย ถ้าเราไม่ฉีดหนอนก็จะเข้ามาทำรังก็กัดกินดอกทุเรียน เนี่ยครับเนื่องจากว่าทุเรียนเป็นพวงอย่างเงี้ยเป็นเหมือนมะเขือพวงเห็นไหมครับ ช่วงนี้มันก็จะเป็นร่องทึบมันก็เหมาะกับการที่ว่าหนอนจะเข้าไปกัดกินดอกเข้าไปทำรัง ถ้าเราไม่แต่งช่อดอกดอกก็จะ ตั้งแต่โคนกิ่งยันปลายเงี้ยมันก็จะทำให้เราเปลืองในการดูแลรักษาเปลืองยาถ้าเราตกแต่งเรียบร้อยแบบนี้ มันก็ง่ายอ่ะทุกอย่างมันก็ทำงานง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เดี๋ยวกลางคืนจะพาไปดูการผสมเกสร เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้จะบานแล้วนะครับ นี่จะบานแล้ว นี่ถ้าไม่แต่งนั้นเป็นเรื่องเลย เราก็เอาไว้แค่นี้แค่นี้ก็พวงนี้ก็ได้ 2-3 ลูกแล้วไปเดี๋ยวคืนนี้เราไปดูกันว่าผสมเกสรยังไงโอเคครับ นี่หวัดดีก่อนดิหวัดดีก่อนดิหนอ
มาโพะ
เอ๋ดูลูกสาวชาวสวน เอ๋หวัดดีจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าดิ ทุจ้า โอ้ดูโกโก้ไอ้ฟุกมาด้วยเลย โอ้ย เอ๋ หวัดดีแฟนๆนี่ลูกแล้ว ลูกหมา เอ๋ ครับเนี่ย พอถึงเวลาตอนกลางคืนที่ดอกทุเรียนบานนะครับ เราก็ต้องมาทำการผสมเกสร นี่ดอกทุเรียนบานเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับดอกสวยคล้ายๆดอกซากุระนะครับ แต่เป็นสีขาว เนี่ยมันจะมีเกสรตัวผู้กับตัวเมีย เนี่ยวิธีการทำง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คล้ายๆเป็นไม้กวาดอ่อนๆอย่างเงี้ยแล้วก็ปัด ซ้ายปัดขวาแค่นี้เองครับ ในวิธีการผสมเกสร อันนี้ เห็นว่าดอกที่เราแต่งไว้เนี่ย ที่แต่งไว้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ใกล้จะบานแล้วเนี้ย อันนี้ยัง พอบานแล้วก็อย่างเงี้ยครับผสม อันเนี้ยเราผสมไปแล้ว เขาก็จะร่วงอันเนี้ยนะแบบนี้เขาจะเรียกว่าหางแย้นะครับ เนี่ย มันก็เป็นเดเดออกมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยต้นนี้เยอะครับ ดอกทุเรียนทั้งนั้นเลย เนี่ยเราก็ต้องผสมเกสร วิธีการผสมเกสรทุเรียนก็มี หลายอย่างครับมีอยู่สองที่ทำกันก็มีอยู่สองแบบคือใช้แรงงานคนปัด ผสมแบบนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เครื่อง เขาจะมีเครื่องเป่า เครื่องเป่าเพื่อที่จะพ่นใช้แรงลมพ่น ให้ดอกทุเรียนนั้นบานออกไป ให้ละอองเกสรตัวผู้กับตัวเมียกระจายผสมกัน อันเนี้ยนี่เราก็ปัดได้แล้ว นะครับ เนี่ยเราก็แค่นี้เอง วิธีการทำดอก เนี่ยครับ กว่าจะได้ลูกทุเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายครับนี่อันนี้ต้องผสมตอนกลางคืนครับ ตรงกลางคืนก็ดอกทุเรียนก็จะบาน เนี่ยวิธีการผสม ดอกผสมพันธุ์ดอกทุเรียนก็ผสมเกสรก็มีแค่นี้แหละครับ เห็นไหมครับนี่ อันหนึ่งแล้วก็ปัด เบาๆครับไม่งั้นเดี๋ยว เกสรตัวเมียหักแล้วก็เป็นเรื่อง <laughs> จะไม่ติดลูก เห็นไหมครับ ผสมเกสรไปแล้ว นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ ดอกเยอะนะครับนี่ อันนี้เราก็ต้องป้ายทางนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ดูดอกนี้ นี่ใกล้ๆเลยดอกทุเรียน ประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น แดงๆไว้เนี่ยคือตัวเมียนะครับเนี่ย เกสรตัวเมีย ไอ้ที่เป็น ขาวๆอย่างเงี้ย รอบๆนี่คือเกสรตัวผู้นะ เห็นไหมครับ นี่ตัวเมียจะอยู่ตรงกลางตัวผู้จะอยู่รอบนอกเราต้องปัดเพื่อให้ ตัวผู้กับตัวเมียเขาผสมกันเราถึงจะครับเนี่ย ตัวเมียเนี่ยคือ หลังจากที่ผสมแล้วตัวเมียเขาก็จะกลายเป็นลูกทุเรียนนะครับเนี่ย อันเนี้ย นี่ครับ ข้างในนี่ครับ ข้างในนี้เพื่อนๆเห็นไหม ข้างในเนี่ยมา ตรงนี้คือสำคัญเลยเนี่ย เหมือนว่าผสมเกสรไม่ได้ติดลูกตรงนี้นะครับ ลูกทุเรียนเนี่ยจะอยู่ข้างในนี้ ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนี่แหละไอตัวนี้ตัวสำคัญเลยเนี่ย นี่ครับนี่แหละ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกทุเรียนขึ้นมา ตรงนี้เรียกหางแย้เพราะนั้นก็เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นแกนกลางเป็นไส้ทุเรียนอะไรประมาณนี้ครับ เป็น ไส้ที่อยู่ด้านในของลูกทุเรียนนะเนี่ย เพื่อนเพื่อนลองเห็นว่า ทุเรียนจะมีก้านลงมาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีไส้อยู่ด้านในไอ้ตัวนี้จะเป็นไส้ทุเรียน แต่ลูกจริงๆแล้วนี่ลูกทุเรียนเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละครับ หลังจากที่เราผสมเกสรเสร็จแล้วนะทุเรียนเขาก็จะ ร่วง ดอกเนี่ยก็จะร่วงไปแต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยในอย่างเนี้ย มันจะมีศัตรูพืชมีหนอนเข้าไปทำรังเข้าไปกินเราต้องคอยพ่นยาต้องคอยดูแลนะครับ เนี่ยจะบานแล้วนะครับเนี่ย อันนี้บานแล้วเนี่ย หลังจากที่ติดหางแย้พอเราผสมเสร็จแล้วแบบเนี้ยเขาจะติดหางแย้เราก็ต้องพ่นยาอีกมันก็ เป็นงานหนักเป็นงาน เอาเรื่องเป็นละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับทุเรียนนะครับ เนี่ยคืนนี้ผมก็พามาดูทุเรียนการทำดอกทุเรียนแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่ง ครับเนี่ยหลังจากที่เราผสมเกสรกันไปเมื่อคืนแล้วนะครับ ผลงานที่ได้เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เป็นทุเรียนที่ร่วงแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวเมียที่ ให้ดูเมื่อคืนเนี้ยมันก็จะเป็นหางแย้ออกมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยส่วนที่เป็นลูกทุเรียนเนี่ยนะเห็นไหม พอติดหางเกสรตัวเมียมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแหละครับที่จะเป็นลูกทุเรียน ตัวเนี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายนะครับร่วงไม่ได้เลย ถ้าร่วงหล่นไปนี่หมายถึงว่า โหเนี่ยลูกทุเรียนเล็กๆเนี่ยไอ้ตุ่มเล็กๆอันเนี้ย ไม่น่าเชื่อมันจะเป็น ผลไม้ที่มีราคาแพงนะครับ ปีนึงได้ครั้งเดียวนะครับนี้ โอ้ อันนี้ก็เป็นหางแย้อีกรุ่นนะครับ เนี่ย อันนี้จะชัดมากนะกันจะขึ้นเริ่มขึ้นเป็นลูกแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยส่วนเนี้ยจะเรียกว่าหางแย้เพราะว่าลักษณะมันยาวสีคล้ายๆกับตัวแย้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่า แต่เนี่ยหางแย้คล้ายๆกับกิ้งก่าหางกิ้งก่าแต่ว่ามันจะยาวๆครับ นี่ เนี่ยตัวเนี้ยอันเนี้ยที่จะเป็นดอกทุเรียนนะครับนี่เอ้ยที่จะเป็นลูกทุเรียนในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกที่เราแต่งไว้ เนี่ยให้ดูกันเอาไว้เป็นสตอรี่ทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหางแย้ขั้นหางแย้แล้วอีกหน่อยเราก็จะพาไปดูลูกทุเรียนอ่อนๆแล้วก็ไปจนถึงทุเรียนแก่ๆเลย แล้วก็ติดตามกันต่อไปเพราะว่าสตอรี่ของทุเรียนนั้นยังมีอีกมากนะครับ คลิปที่แล้วก็มีลาสีชมพู แนะนำลาสีชมพูไปเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นหางแย้สวยๆเลยนะครับนี่ โอเคครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการดูวิธีอะไรนะทุเรียนที่แต่งตกแต่งดอกแล้วก็วิธีการผสมเกสร ของดอกทุเรียนนะครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนายตัวดี channel นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องนายตัวดี channel ด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครอบครัวของเราก็ ต้องลาแค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู ฝากอีกครั้งนะครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนายตัวดี channel ด้วยนะครับ ครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวบ้านๆทำสวนนะครับ ทำสวนด้วยค้าขายด้วยก็เล็กๆน้อยๆยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นายตัวดี channel ก็ขอ
บ๊ายบาย
ลาแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีนะครับบ๊ายบาย